ทุกคน ดี เอฟ ซี น้องต้นข้าวข่าวดีนะ วันที่แปดธันวานี้น้องต้นข้าวมาแน่นอนนะฮะมาเซอร์ไพรส์แน่นอน นี่คือคณะทันตแพทย์นะ ข้างในข้างหลังเมื่อกี้เราเดินไปทุกคนไปกินข้าวมาอร่อยมาก เป็นหอพักนักศึกษามอ ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลมอข้างหลังเรา แล้วก็จะมีต้นสีตรังมีต้นสีตรังทุกคน แล้วก็มีต้นสีตรังที่ในหลวงกับราชินีมาทรงปลูกเอาไว้เนี่ยฮะ เมื่อต้นกุมภาพันธ์นี้เองตรงนี้แล้วก็มีศาลาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แล้วก็ตรงนี้มีต้นจามจุรีแล้วก็นี่คืออาคารโรงพยาบาลมอเลย นะฮะเราว่าจะเดินไปตรงนั้นไง ดอกสีตรังก็จะมีบานสีม่วงเป็นบางต้น เป็นดอกไม้ประจำมหาลัยแต่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดตรังด้วยนะ แต่เราอยู่ที่หาดใหญ่นะทุกคนเมื่อกี้เราเดินมาจำได้ไหม เดินมาจากไหน ตลาดกิมหยงจ้ะ เมื่อกี้น้องคนนั้นมาจากปัตตานีเขาบอกอุ้ยไกลมากเลยพี่พี่เดินได้ยังไงอ้าวเขาเขาบอกว่าใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงเดินอีกนิดอีกนิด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 ก็จะถึงเราก็เดินเดินปรากฏว่าทำไมไม่ถึงสักที ก็เลยกลายเป็นอ่า ก็ทำให้รู้ว่าจิ๊กซอว์หาดใหญ่ เดินตรงช่องเขาขึ้นมา ก็จะถึงโลตัสถึงมอ ถึงเซ็นทรัลเฟสได้ แล้วก็เข้ามาข้างในภูมิใจมากทุกคนเหมือนกับเราพิชิตนะฮะพิชิตเขาเอเวอเรสต์ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะไปต่อ